สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำเค้กช็อกโกแลตกันนะคะ เป็นรูปหัวใจทรงสูงเนาะ ก่อนอื่นเราก็เอาขนมเค้กนะคะ มาสไลด์ก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นทรงสูงนิดนึงนะ ก็จะมีแบบ กันล้มนิดนึงด้วย แต่ว่าเราจะสอดไส้ไปทุกๆชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เราก็ วางแบบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำเป็นรูปหัวใจนั่นเองจ้า แล้วก็ตัดซ้ายตัดขวานะคะ จัดทรงดีๆ ถ้าไม่ได้ก็วัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดมันลงไปแบบที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาขนมเค้กนะคะ ทดลองประกบกัน พอรู้สึกว่าได้ที่ละ แล้วเราก็จะมาลงครีมกันเลยดีกว่านะคะ เราเอาฐานรองเค้กนะคะ กะระยะด้านบนให้มันห่างกันนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาวิปครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเค้กของเราได้ดีนะคะ ปาดเข้าไปก่อนในรอบแรกเลยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาชิ้นส่วนนะคะ ในส่วนฐานอันแรกเลยนะคะ ปะลงไปนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจย่อมๆขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ปาดลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ปาดทับด้วยครีมอีกทีนึงนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้ง3ชั้นเลยปาดครีมแบบนี้นะคะ ค่อยๆปาดนะคะ จัดมุมดีๆนะคะ ให้มันมีส่วนความโค้งเว้าตรงหัวใจอะนะ เนี่ย ใส่ซอสไปทุกชั้นเลย เพื่อความฟินนะคะ เราก็ไม่ห่วงไส้ อย่างนี้เราก็ทำไปได้ทุกชั้นเลยนะคะ วางเค้กปาดครีม ปาดครีมเสร็จ เราก็มาบีบไส้นะคะ บีบสิลูก ปึ๊ดปึ๊ด บีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางเค้กปิ๊บปิ๊บปิ๊บ แล้วก็วางไป เนี่ย เป็นรูปหัวใจแล้วเห็นไหม เนี่ย แบบทรงสูงมากเลยอ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะมีความแบบเอียงๆ มันจะล้มอ่ะ เราก็ไม่รู้ทำไง พอปาดครีมเสร็จปุ๊บ เห็นไหมมันมีความไหล เราขยับขยับให้มันเข้ามาก่อน เราก็ไปเอาหลอดมา หลอดที่มันเป็นแบบเห็นสีชมพูไหม หลอดที่มันเป็นที่เราดูด เป็นหลอดแบบสั้น หรือเอาแบบยาวก็ได้มาตัดครึ่งอะไรอย่างเงี้ย วัดๆเอานะคะ หลังจากที่เราปาดครีมตรงนี้เสร็จนะคะ ถ้าไม่อยากใส่หลอดแนะนำให้ไปแช่ตู้เย็นสักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเสียบหลอดแบบนี้ก็จะลดขั้นตอนความรวดเร็วนะคะ ต้องบอกลูกค้าด้วยนะว่ามีหลอดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปในเค้กแบบนี้นะคะ ก็จะกันล้มได้ แต่ว่าเราก็ต้องไปแช่เย็นด้วย แล้วเราก็เอาซอสช็อกโกแลตนะคะ ราดกบทับให้หมดเลย แล้วก็จะได้รูปเค้กหัวใจหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็มาลงครีมตัวนี้นะคะ เป็นวิปครีมที่ ตีขึ้นแล้ว แล้วทีนี้เราก็เอามาทำละลายเนาะ โดยการขยำขยำจนกว่ามันจะเหลวนี่แหละ แล้วเราก็เอามาราดราดราดนะคะ ปาดให้เรียบนะคะ ไม่ต้องเรียบก็ได้ เดี๋ยวเราเอาอย่างอื่นนะคะ ใส่ลงไปบนหน้าไอ้ตัวเค้กหัวใจเนี่ย ทีนี้นะคะเราไปทำ white chocolate นะคะ ละลาย white choc แล้วก็ทำให้เป็นรูปกลมๆนะคะ ปักลงไปสวยงามแบบนี้นะคะ เอาวิปครีมยันไว้ข้างหลังนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปหา ตัวเชอร์รี่ แล้วก็ช็อกโกแลตมาวางลงบนหน้าเค้กนะคะ ค่อยๆวางลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันติดกับเนื้อครีมนะ กันมันลื่นแล้วก็ไหล เพราะว่ามันเป็นวงกลมเนาะ หลังจากนั้นเอาเชอร์รี่มาวางเลยจ้า ก็ใส่อัดไป ให้มันพอดิบพอดีนะคะ อย่าให้มันล้นนะ ก็จะได้อันนี้มันประมาณไซส์มันประมาณ1ปอนด์เนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ทีนี้เราก็ปะช็อกโกแลตด้านข้างนะคะ แล้วเราก็มีการ ต้องตกแต่งด้านข้างอีกนิดนึงนะ อันนี้เราเอาไอ้ตัวที่มันเป็นสเปรย์ผงทองอะค่ะ มาฉีดๆเพื่อความประกายระยิบระยับนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไอ้สเปรย์เมื่อกี้เราก็เอาออกมาจากกระบอกมันนิดนึงเนาะ ปัวปัวเสร็จแล้วเราก็เอามาผสมกับ วอดก้านะคะ ใส่วอดก้าไปแค่นิดเดียวพอให้พอเป็นแบบตัวเชื่อมนะคะ แล้วก็เอามาปะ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 แบบนี้นะคะ ที่ตรง white chocolate เพื่อให้มันมีความเงาทองนิดนึงนะคะ เมื่อเราปาดตรงช็อกโกแลตตรงนี้นะคะ ให้มันรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาไปปะข้างบนด้วย มันจะได้ดูแบบว่าเป็นธีมเดียวกัน เดี๋ยวเราจะต้องปะเนี่ยตรงเม็ดเม็ดข้างบนเนี้ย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 เห็นไหมเห็นไหม นิดนึงเนี้ย เพื่อให้มันเข้าเป็นธีมเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ฉีดสเปรย์เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความวิ้งวับวิ้งวับของเรา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ เค้กหัวใจทรงสูงแบบนี้นะคะ ก็เก็บไว้ทานได้ตั้ง7วันแน่จริงๆอ่ะถ้าฟรีก็ได้เป็นเดือนเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย